เปิดตัวผลงานเรื่องใหม่กันไปแล้วค่ะสำหรับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับตามหารักที่เธอลืม ที่ได้นางเอกมากความสามารถอย่างน้องเบสรักวนีคำสิงห์
มาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างแจมรชตะว่าแฟนๆก็ตั้งตารอผลงานของทั้งคู่ตั้งแต่เปิดเผยรายชื่อนักแสดงกันเลยทีเดียวค่ะ
เชื่อ
โดยก่อนหน้านี้แฟนๆก็จะได้เห็นน้องเบสถ่ายคลิปเล่นกับพี่แจม ซึ่งแต่ละช็อตก็คือเอ็นดูพี่ชายคนนี้ไม่ไหวค่ะ เพราะไม่ค่อย get มุกของน้องเบสสักเท่าไหร่ ล่าสุดน้องเบสก็เลยขอเปลี่ยนมุกมาชวนพี่แจมไปเต้นด้วยซะเลย โดยน้องเบสก็ระบุแคปชั่นว่าชวนเต้นก็ไม่เต้นอีกครับท่านผู้ชม Only me no only you ด้านแฟนๆ เห็นคลิปนี้แล้วต่างก็มาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้ อาทิเบสไม่ท้อเราก็ไม่ทิ้งต้องมีสักวันทำไมไม่เต้นกับน้องบ้างลูก น้องเบสอย่าท้อสู้ๆ คุณน้ากลับมาเต้นก่อน น่ารักที่สุดเบสแจมพระนางที่รอคอย น้ำหยดลงหิน หินบอกพี่ไม่ว่าง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละถ้าน้องเบสไม่ท้อพวกแม่ๆก็จะรอดูไม่ถอย ขอบคุณน้องเบสที่ชวนพี่แจมมาเล่นนะคะ น่ารักมากๆ พากันมาเล่นบ่อยๆเลยนะ
ถ้าหากฉันเสีย
เบสพี่ไม่ว่างอ่ะเบสพี่ไปก่อนได้ไหม พี่ไม่ว่าง มันยังไม่จบอีกเหรอ มันนานยังวะ เพื่อ เพื่ออะไร พี่ไม่ว่างขนาดนั้นเบสพี่ไปทำงานก่อน
ไม่เต้นเลยเหรอ
เออ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ